ชีวิต ไม่ใช่งานศิลปะอย่างเดียวที่มึงต้องท้อคืออาชีพทุกอาชีพมันก็ท้อทั้งนั้นน่ะทุกคนอ่ะมันก็ท้อทั้งนั้นน่ะ มันอยู่ที่ว่ามึงต้องการอะไร มึงต้องการความสำเร็จขนาดไหน ใช่ไหมถ้ามึงต้องการความสำเร็จมากมึงก็ต้องอดทนมากมึงไม่มีคำว่าท้ออยู่ในใจมึงแม้แต่นิดเดียวและเสี้ยวเดียว แต่ถ้ามึงคิดว่าพอแดกเอาพอแดกหาแดกพอแดกมึงก็ท้อบ้างทุกบ้างเหี้ยอะไรของมึงไปล้มลุกคลุกคลานสู้กันไปแต่ถ้าคนที่แม่งต้องการความสำเร็จนะมันไม่มีคำว่าท้ออยู่ในหัวใจมันมึงรู้ไหมความสำเร็จคือสิ่งที่มึงจะต้องแลกมาด้วย ความอดทนอดกลั้นของมึงความขยันหมั่นเพียรมึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของมึงมึงต้องสู้แล้วก็สู้ไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีอ่อนแอ ไม่มีโหยหาและโหยหวนไอ้ห่า เมื่อมึงกระจอกมึงจึงโหยหวนมึงจึงโหยหามึงจึงแม่งไอ้เหี้ยท้อเธอท้อเหี้ยอะไรมันไม่มีอะไรท้อหรอกในโลกนี้ถ้ามึงต้องการ สิ่งที่มากกว่า ที่มนุษย์ปกติเขาได้กันถ้ามึงต้องการมาก มึงต้องรู้เลยว่ามึงท้อไม่ได้ มึงไม่มีสิทธิ์ท้อมึงไม่มีสิทธิ์หลับ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสบายสุขสบายกว่าคนอื่น ถ้ามึงคิดจะสุขสบายกว่าคนอื่นมึงก็ลอยดอกไปสิห่ามึงมาทำเหี้ยอะไรมึงก็ลอยดอกไปมีแดกไปขอเงินแม่มึงแดกทำงานจะก็แก๊กพอแดก แต่ถ้ามึงต้องการความยิ่งใหญ่และความสำเร็จมึงต้อง ไม่มีท้อ มึงไม่มีวันว่าง มึงไม่มีวันว่างมึงต้องขยันมึงต้องภาคเพียรต้องคิดแล้วมึงต้องทำแล้วมึงต้องทำมาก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 แล้วมึงไม่ท้อเมื่อเกิดอุปสรรคมึงต้องไม่ท้อ มึงเข้าใจไหมดังนั้น มึงต้องไม่ท้อคำว่าท้อต้องไม่มีอยู่ในใจตลอดท้อแม่ต้องลบออกไปจากคนที่มีความสำเร็จ มึงรู้ไหมคนที่มีความสำเร็จเขาไม่เคยรู้สึกของคำว่าท้อ เขาไม่มีถอยมึงเข้าใจไหม มึงรู้ไหมมันเหมือนม้าตัวที่วิ่งไปข้างหน้าและแม่ไม่หวนกลับไปแดกหญ้าเก่าไอ้สัตว์ มึงเข้าใจอ่ะ